นี้นะคะมาฟังนิทานเรื่องม้าก้านกล้วยกันนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า ป้อมกับปู่คุยกัน ป้อมร้องไห้ทำไมล่ะลูก ปู่ถาม พี่ปูเอาของเล่นของป้อมไปครับ ป้อมตอบ ปู่จะทำให้ใหม่ดีไหมลูก ป้อมตบมือด้วยความดีใจ ดีจังครับคุณปู่ ให้ป้อมช่วยทำได้ไหมครับ ได้สิลูก ป้อมไปเอาก้านกล้วยมานะ แล้วปู่จะไปเอามีดกับเชือกมาไม้แหลมมา ได้ครับ ป้อมจะไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ป้อมพูด ป้อมดูวิธีทำของปู่นะลูก ปู่บอก ตอนแรกปู่เริ่มวัดจากส่วนโคนก้านกล้วยลงมา ประมาณ 5 นิ้ว ครับ ต่อมาเอามีดกรีดเปลือก ก้านกล้วยทั้งสองข้างเป็นแผ่นบางๆ ยาวไปทางโคนประมาณ2 นิ้วทำเป็นหูม้า จากนั้น ปู่หักก้านกล้วยส่วนที่ตรงกับใบหูลงมาจะได้หูม้า ส่วนปลายก้านกล้วยที่มีใบตองติดอยู่จะเป็นหางม้า ขี่ได้หรือยังครับคุณปู่ ป้อมถาม ยังลูก ปู่ตอบ ป้อมส่งไม้แหลมกับเชือกมาให้ปู่สิลูก ตอนสุดท้ายปู่เอาไม้เสียบระหว่างหัวกับตัวม้า ให้มีช่องว่างใต้คางสำหรับสอดเชือกใส่ เป็นสายคล้อง ป้อมขอลองขี่นะครับ ป้อมพูด ปู่ส่งม้าให้และบอกว่า อ้าว ควบไปเลย แล้วทำเสียงร้องอย่างม้าด้วยนะ ขอบคุณครับ ป้อมยกมือไหว้ ปู่ยิ้มแล้วพูดว่า ไปเลย วิ่งดีๆนะลูก ครับ ฮี่ฮี่ ป้อมตอบพร้อมกับควบม้าไปนะคะ อันนี้ก็เป็นนิทานเรื่องม้าก้านกล้วยนะคะ เป็นการทำของเล่นสมัยโบราณนะคะทำจากไม้ก้านกล้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาดูวิธีทำนะคะ ม้าก้านกล้วยก็จบนิทานเรื่องม้าก้านกล้วยแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ